สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องก็มีพระนำมาแบ่งปันกันนะพี่นะ ทั้งหมด 24 รายการนะครับ 24 รายการนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ 0845924197 นะครับ หรือ @ID Line 0845924197 นะครับ แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะครับพี่นะ ช่องทางการติดต่อนะครับผมวันนี้ก็มีหลากหลายรายการนะพี่นะจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมนี่สายคนรักพระสมเด็จนะครับ ก็สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะ สนใจติดต่อเข้ามาดูนะครับผมวันนี้นะครับ หลากหลายรายการเลยนะพี่นะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผม รายการแรกนะครับพี่นะรายการแรกนะครับ เป็นสมเด็จองค์ที่1นะสมเด็จองค์ที่1นะครับ นี่ดูเนื้อหามวลสารนะพี่นี่ดูเนื้อหามวลสารนะครับ สมเด็จองค์ที่1นะครับพี่นะรายการนี้องค์ที่1นะครับนี่ดูเนื้อหามวลสารนะครับนี่องค์ที่1นะครับ แจ้งหมายเลขได้เลยนะครับ พี่ๆนะแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ดูเนื้อหามวลสารนะนี่นะครับ ผมประมาณนี้นะครับ พี่ๆนะเนื้อหามวลสารดูดินี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ พี่นี่มัวหามวลสารนะครับ พระสมเด็จองค์แรกนะพี่นะองค์ที่1นะครับนี่นะครับ พิมพ์ลึกคมชัดนะพี่นะพิมพ์ลึกคมชัดนะครับ องค์ที่1นะองค์ที่1นะครับ ต่อมาเป็นองค์ที่2นะครับ สมเด็จองค์ที่2นะครับ นี่จะเป็นวัดเกตนะพี่นะพิมพ์วัดเกตชัยโยนะครับ นี่ฐาน7ชั้นนะพี่นะฐาน7ชั้นนะครับ เนื้อหานี่ปึกเลยเนื้อหานี่ปึกเลยพี่นะครับ นี่จะเป็นสมเด็จเกตชัยโยนี่นะครับ ผมดูเนื้อหาดิเนื้อหานี่ปึกเลยนะพี่นะเนื้อหานี่ปึกเลยดูดินี่นะครับ ผมนี่มีมุมมีทางนะครับ แจ้งได้เลยนะพี่นะนี่สมเด็จเกตชัยโยนะครับ เนื้อหาปึกมากเลยดูดิดูดิพี่เส้นสายคมๆนะครับ เส้นสายคมๆนะดูเนี่ยดูมวลสารนี่พี่ดูมวลสารนี่เก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยนะพี่นะสวยเลยนะครับ นี่สวยเดิมนะครับ เก่านะพี่นะได้เก่าเลยนะครับ สมเด็จตรงนี้นะพี่นะเกตชโยนะครับ ดูดิสวยนะนะครับ รายการที่2นะพี่นะรายการที่2นะครับ ผมสมเด็จองค์ที่3นะครับ นี่สมเด็จองค์ที่3นะครับ พี่นะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่พิมพ์ใหญ่องค์ที่3นะพี่นะนี่ดูให้ครบทุกด้านเลยนะพี่นะให้ครบทุกด้านเลยนะครับ เนื้อหามวลสารสวยๆเลยพี่เนื้อหามวลสารสวยๆเลยนะครับ ผมนี่สมเด็จชุดนี้นะพี่นะได้เหมาบ้านมานะครับ ชุดนี้นี่ชุดทีเด็ดเลยพี่ดูดิ ชุดทีเด็ดเลยนะพี่นะดูดิดูเนื้อหามวลสารนะครับพระสมเด็จนะพี่นะสวยๆเลยพี่ นะครับนี่ชุดนี้สวยๆเลยต้องบอกว่าสวยๆเลยนะพระสมเด็จนะครับนี่ เลือกชมเลือกดูกันก่อนนะพี่นะเลือกชมเลือกดูกันก่อนนะครับนี่ นะครับผมรายการที่3นะพี่นะสมเด็จองค์ที่3นะนี่ดูดิสวยๆเลยนะพี่ เนื้อหานี่ดูดิ เนื้อหานี่ปึกนะครับนี่ปึกองค์ที่3นะครับพี่นะองค์ที่3นะครับองค์ที่4นะครับองค์ที่4จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นหลวง อะไรนะวัดอินอะไรนะพี่นะเนี่ย ดูดิสวยมากเลยพี่ดูดิเส้นคมมากดูเนื้อหาดิพี่ นะครับนี่ดูดิ มีอุนะพี่นะมีตัวอุด้านข้างนะครับนี่ นี่สวยๆเลยพี่ นะครับพี่ๆนะสำหรับพี่ๆคน นะครับรักพระสมเด็จนะพี่นะสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับนี่ สายพุทธจารย์โตนะพี่นะสมเด็จนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นอะไรวัดอินนะพี่นะหลวงปู่ภูวัดอินหรืออะไรสักอย่างอ่ะ นี่ นะครับนี่สวยๆเส้นสายคมๆนะพี่นะเส้นสายคมๆเลยสวยมาก นะครับองค์ที่4นะพี่นะสมเด็จ นะครับต่อมารายการที่5นะครับ สมเด็จองค์ที่5นะพี่นะนี่สมเด็จองค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะพี่ดูเนื้อหาดิ ดูเนื้อหาดิพี่นี่ นะครับเนื้อหานะพี่นะเนื้อหานะครับเนื้อหามวลสารตึกตึกปึ๊กปึ๊กเนี่ยพี่ นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่นะพิมพ์สวยอกสวยเลยดูดินะครับลึกสวยๆนะพี่นะ รายการที่5นะครับลึกสวยๆเลยดูดิด้านหลังนี่ดู ดูด้านหลังนะพี่ นี่ดูด้านหลังนี่ สวยๆเนี่ย ดูคมๆมันเนี่ยพี่นะ ดูกันคมๆชัดๆกันไปเลย สวยเลยนะพี่นะสวยเลยนะครับนี่สมเด็จนะพี่นะรายการที่5นะครับต่อมารายการที่6นะพี่นะรายการที่6นะครับจะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ อันนี้พิมพ์ใหญ่รายการที่6นะพี่นะหมายเลขที่6นะครับนี่ นะครับอันนี้จะมีคราบดำๆหน่อยนะพี่นะจะมีคราบดำๆหน่อยนะ นี่นะครับจะมีคราบดำๆหน่อยนะพี่นะเกิดจากลักหรือเป็นยางอะไรสักอย่างนะพี่นะ ดูดิ นี่สวยเลยพี่ หมายเลข6นะพี่นะองค์นี้นะครับสมเด็จหมายเลข6นะพี่นะสวยมากนะครับมีพิมพ์ลึกมากนะพี่นะแต่เกิดจาก แบบมีคราบดำๆเนาะมันไม่ค่อยเห็นมิตินะครับนี่แต่ลึกนะพี่นะลึกพิมพ์ลึกเลยดูดิ พิมพ์ลึกเลยนะพี่นะนี่ดูเนื้อหามวลสาร นะครับผมนี่ หมายเลขที่6นะพี่นะหมายเลขที่6นะครับต่อมาหมายเลขที่7นะครับสมเด็จหมายเลขที่7นะครับนี่ เต็มฟอร์มนะพี่นะต้องบอกว่าเต็มฟอร์มเลยดูดิ นี่นะครับผมนี่ นี่ต้องบอกว่าเต็มฟอร์มนะครับสวยดูดินะครับนี่ ลึกชัดเจนนะพี่นะสวยลึกคม นะครับนี่สายคนรักพระสมเด็จนะพี่นะสายคนรักพระสมเด็จดูดิเนื้อหามวลสาร ให้พี่ๆได้ชมกันนะให้พี่ๆได้ชมกันดู นี่นะครับรายการที่7นะพี่นะสมเด็จองค์ที่7นะครับผมนี่องค์ที่7นะ นะครับนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับพี่นะติดต่อเบอร์ 0845924197 นะครับ ID LINE เบอร์โทรนะพี่นะ 0845924197 นะครับไปรายการที่8นะพี่นะ สมเด็จรายการที่8นะครับผมนี่ นะครับนี่ สายคนรักพระสมเด็จนะพี่นะนี่ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะนี่นะครับนี่สวยๆนะพี่ เนื้อหามวลสารสวยๆนะครับเป็นพระสมเด็จนะพี่นะได้มาชุดนี้นี่สวยๆเลยพี่ดูดิ ได้มาชุดนี้นะครับสวยๆนะพี่นะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่พิมพ์ใหญ่นะครับนี่ดูดิ สวยนะพี่นะสวยเลย นะครับผมรายการที่8นะพี่นะสมเด็จองค์ที่8นะครับองค์นี้องค์ที่8นะพี่นะ นี่องค์ที่8นะ เนื้อหามวลสารนะพี่เนื้อหามวลสารนะ สุดยอดนะครับนี่ต้องบอกว่านะ สุดยอดนะครับ องค์ที่8นะพี่นะสมเด็จองค์ที่8นะครับผมต่อมานะครับองค์ที่9นะพี่นะสมเด็จองค์ที่9นะครับสมเด็จองค์ที่9เป็นไงพี่ นะครับเป็นไงพี่นี่แตกลายงาสวยๆเนี่ยพี่ นะครับแตกลายงาสวยๆเนี่ยพี่ ดูดิ นะครับนี่แตกลายงาสวยๆนะครับนี่ทุกๆด้านนะพี่นะ ทุกๆด้านเนี่ยพี่ดูดิแตกลายงาเนี่ยอ๋อ สวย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 จัดนะพี่นะสวยจัดนะครับคลาสสิกเลย นี่เข้มขลังเลยนะพี่นะดูเลย พิมพ์ลึกชัดนะพี่นะพิมพ์ลึกชัดเจนนะครับนี่ สมเด็จองค์ที่9นะพี่นะองค์นี้องค์ที่9นะครับแจ้งหมายเลขได้เลยนะพี่นะแจ้งหมายเลขได้เลยนะครับผมนี่เป็นพระสมเด็จนะพี่นะ พระสมเด็จนะครับนี่องค์ที่9พระสมเด็จเยอะนะพี่นะน้องมีเยอะนะครับแต่ไม่ค่อยได้ลงนะพี่นะจะลงพระเหรียญพระอะไรนะตอนช่วงแรกๆนะครับนี่มีเยอะเดี๋ยวน้องจะมันทยอยแบ่งปันกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะพี่นะฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนรักพระเครื่องนะพี่นะ คนรักพระเครื่องนะครับรักพระสมเด็จเหรียญเกจิคณาจารย์ต่างๆนะครับผมนี่รายการที่9นะพี่นะองค์ที่9นะครับผมต่อมาองค์ที่10นะครับสมเด็จองค์ที่10นะครับองค์นี้ก็สวยนะพี่นะดูดิ องค์นี้ก็สวยนะครับนี่ดูด้านหลัง นี่นะครับผมนี่องค์ที่10นะพี่นะนี่ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับนี่ พิมพ์ลึกๆสวยๆนะพี่ พิมพ์ลึกๆสวยๆนะครับองค์ที่10นะพี่นะเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะพี่นะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับสวยๆเลยองค์ที่10นี่ นี่ให้เลือกชมกันดูนะพี่นะให้เลือกชมเลือกหากันดูแล้วกันนะครับ องค์ที่10นะสมเด็จเนื้อหามวลสารได้นะพี่นะเนื้อหามวลสารได้เลย นะครับเนี่ยเก่าๆปึ๊กๆนะครับเนี่ยไม่ชัดเจนประการใดนะครับขอประทานอภัยนะพี่นะนี่ดูลึกสวยงามนะพี่นะสวยงามนะครับรายการที่10นะพี่นะ ต่อมาสมเด็จองค์ที่11นะครับองค์ที่11นะครับนี่องค์นี้นะพี่นะนี่ ก็จะต่างสภาพต่าง อันนี้กันเนาะพี่เนาะจะต่างสภาพกันเนาะครับนี่ องค์นี้ก็สวยนะพี่นะองค์นี้ก็สวย นะครับผมองค์นี้ก็สวยนะนี่ พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จเนื้อหามวลสารนะพี่นะดูขอบนะครับ นี่นะครับผมนี่ สมเด็จนะพี่นะสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่พระ นะพี่นะในเขาเรียกว่า ทุกยุคทุกสมัยนะพี่นะทุกยุคทุกสมัยนะครับที่รู้จัก นะครับผมพระสมเด็จโตนะพี่นะ พระสมเด็จโตนะครับ สุดยอดนะพี่นะเบญจภาคีนะครับเลือกชมดูนะพี่นะนี่ นะครับเลือกชมดูนะครับเกศทะลุซุ้มเลยพี่ดูเห็นไหม เกศทะลุซุ้มเลยมองข้างๆอย่างนี้นะพี่นะ พิมพ์ลึกชัดนะพี่นะพิมพ์ลึกชัดคมมากเลยเกศดูดิ นะครับรายการที่11นะพี่นะ ต่อมารายการที่12นะครับสมเด็จองค์ที่12นะครับพี่นะองค์นี้ก็ แตกลายงานสวยเลยนะพี่นะ สวยเลย นี่ นะครับผมนี่ ลองดูนะพี่นะลองดูนี่นะครับในเน่าๆนี่เนื้อเน่าๆนะพี่ เนื้อเน่าๆนี่สวยๆนะครับ สวยๆนะครับก็พี่ๆลองชมกันดูแล้วกันนะครับ ลองชมกันดูแล้วกันนะพี่นะ นะครับช่องทางการติดต่อนะพี่ 0845924197 นะครับ @ID Line 0845924197 นะครับหรือจะโทรสายด่วนสายตรงนะพี่นะ 0845924197 นะครับเนื้อหาแบบนี้นะพี่นะต้องบอกเลย สุดยอดนะครับรายการที่12นะพี่นะต่อมารายการที่13นะครับสมเด็จรายการที่13นะพี่นะนี่องค์นี้มีคราบเก่าคราบเดิม มีคราบเก่าคราบเดิมคราบกุอะไรนะพี่นะเนี่ย นี่นะครับลองดูนะพี่ลองดูนะครับแต่องค์นี้สวยเลยพี่องค์นี้สวยแล้วดูดิความหนาพอได้เลยนะพี่นะสวยแล้วพอได้เลย นะครับผมเนี่ย ชมดูนะพี่นะชมกันดูนะครับนี่ สมเด็จนะพี่นะเป็นพระสมเด็จ นะครับนี่ดูนะพี่นะดูความเก่า มีอะไรอีกก้อนเลยนะพี่นะ สมเด็จนะครับรายการที่13นะพี่นะรายการที่13นะครับนี่พระสมเด็จรายการที่13สวยนะพี่นะสวยอีกหนึ่งองค์นะครับ ชมกันดูนะพี่นะรายการที่13นะครับไปกันต่อนะครับรายการที่14นะครับรายการที่14นะครับจะเป็นพระสมเด็จเกศชโยนะครับ นี่อกล่องฐาน7ชั้นนะพี่นะเนื้อหาแก่งมากเลยดู ด้านหลังนี่เป็นลายกระดานหรืออะไรเลยนะพี่นะด้านหลังเนี่ย นะครับเป็นลายกระดานเลยนะ นี่เนื้อหามวลสาร นะครับสมเด็จเกศชโยนะพี่นะสำหรับ รายการที่14นะพี่นะรายการที่14นะครับเกศชโยอกล่องฐาน7ชั้นนะครับมีนะพี่นะความ คราบความเดิมความเก่านะพี่นะจะมีรอยร้าวนะช่วงหน้านะพี่นะจะมีรอยร้าวนะแต่ไม่ได้แตกนะพี่นะ ไม่ได้แตกถึงด้านหลังนะพี่นะดู นะครับจะบอกว่าซ่อมนะพี่นะไม่มีนะไม่มีซ่อมนะพี่นะนี่ ยังแตกไม่ขาดนะพี่ นะครับนี่รายการที่14นะพี่นะองค์ที่14นะครับต่อมาสมเด็จองค์ที่15รายการสุดท้าย นะพี่นะองค์ที่15นะครับ ให้พี่ๆได้ชมนะพี่นะเนื้อหามวลสาร ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะไม่ชัดเจนขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับในเกรดนี่แหลมเปียกเลยนะ เกรดนี่แหลมเปี้ยงเลยนะแต่น้องไม่ได้แยกพิมพ์แยกอะไรนะพี่นะลองดูลองชมกันแล้วกันให้พี่ๆได้พิจารณากันดูแล้วกันนะพี่นะแต่ต้องบอกว่าสวยเลยนะครับน้องบอกว่าสวยเลยนะพี่นะสมเด็จชุดนี้นะครับสวยมากนะพี่ สมเด็จชุดนี้นะพี่นะนี่ใครไล่ รีบจับจองกันไปนะพี่นะรีบจับจองกันไปนะครับนี่สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับสายพระสมเด็จนะพี่นะสายพระสมเด็จนะครับก็ลองดูนะพี่นี่ นะครับน้องนำมาแบ่งปันแล้วนะพี่นะต้องบอกว่าเนี่ยดูดิเนื้อหาแบบนี้นะพี่นะเนื้อหาแบบนี้นะครับนี่ ดูนะครับราคาแบ่งปันกันไปนะพี่นะราคาแบ่งปันกันไปนะครับผมไม่มีหลักพันนะพี่นะไม่มีหลักพันแน่นอนนะครับนี่สนใจลอง เข้ามาพูดคุยกันนะครับพี่นะรายการมันแต่ละองค์ไม่เท่ากันเนาะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะพี่ให้พี่ๆได้ชมกันต่อมานะครับเป็นเหรียญกลมนะพี่นะมาในเหรียญกันบ้างนะครับรายการที่16นะครับเป็นพระเหรียญกลมเล็กนะพี่นะหลวงพ่อพรหม นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับจะเป็นสภาพนี้นะพี่นะ ต้องสภาพบอกว่าดุจแรกสร้างอีกเช่นเคยนะพี่ สภาพดุจแรกสร้างอีกเช่นเคยนะครับเพราะสวยมากนี่นะครับเพราะสวยมากเลยนะพี่นะ นี่เก็บอย่างดีนะพี่นะเจ้าของเก็บอย่างดีนะน้องจำได้ห่อมาจากอะไรนะ เขาใส่ถุงไอ้ กระดาษทิชชู่แล้วก็ห่อมานะพี่นะกระดาษทิชชู่ยังใหม่อยู่เลยพี่ เนี่ยลองดูนะครับผมนี่เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะปีก็ประมาณ007หรือ17อะไรนั่นเนี่ยน้องจำไม่ได้นะพี่นะ ลองดูนะครับเนี่ยเป็นเหรียญรุ่น อะไรนะน้องไม่แน่ใจนะพี่นะต้องพูดผิดกราบขอประทานอภัยนะครับนี่สวยมากนะพี่นะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับสำหรับเหรียญนี้น้องเอา700 บาทพอนะพี่นะ700 บาท นะครับผมต่อมานะครับเป็นเสมาหลวงพ่อเงินนะพี่นะเสมาหลวงพ่อเงินนะครับนี่วัดดอนยายหอมนะพี่นะ หลวงพ่อเงินปี 2500นะครับนี่เหรียญหลวงพ่อเงินปี 2500นะพี่นะ นี่นะครับผมเนี่ยเหมือนมีรอยจานนะพี่นะ นะครับเหมือนมีรอยจานหรือเป็นรอยอะไรนะพี่นะเสมาสวยมากนะพี่นะเสมาสวยมากนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งเลยพี่ นี่ผิวนี่ลุ้งเลยนะพี่นะนะครับเป็น หลวงพ่อเงิน ปี 2500นะครับสวยแชมป์โลกนะพี่นะนี่สวยแชมป์โลกดูนะครับผมนี่ ดูสวยแชมป์โลกนะครับรายการที่17นะพี่นะรายการที่17นะครับรายการนี้น้องขอเอา900 บาทแล้วกันนะพี่นะ900 บาทนะครับสวยแชมป์โลกเลยนะพี่นะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับปี 2500นะพี่นะ ปี 2500นะครับอันนี้น่าจะเป็นรอยแบบไม่ใช่รอยจานนะพี่นะน่าจะเป็นรอยเหรียญอะไรนะ เนี่ยตรงนี้นะพี่นะมันไม่เจ็บ นะครับผม เนี่ยนะครับขอ900 บาทนะพี่นะ900 บาทนะครับเหรียญสวยมากนะพี่นะรายการที่17นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะครับต่อมาเป็นเหรียญกลมลูกไข่นะพี่นะพระครู โกวิสุนทรคุณนะพี่นะหลวงพ่อเนื่องนะครับวัดจุฬามณีนะพี่นะ เหรียญลูกไข่หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะสวยๆงามๆเลย นะครับสวยๆงามๆอีกหนึ่งเหรียญนะพี่นะเนี่ยสวยๆงามๆเลยอีกหนึ่งเหรียญนะครับเดิมมากนะครับ เดิมมากจมูกร้อยเลยพี่นะจมูกร้อยเลยดิสวยๆคมๆนี่พี่ ต้องบอกว่าสวยๆคมๆแบบนี้นี่พี่หายากนะครับหายาก นะครับผมนี่สวยๆคมๆนะพี่นะด้านหลังก็จะเป็นยัน5นะครับนี่ประมาณนี้นะพี่นะใบหน้านี่จมูกร้อยเลยนะครับผมจมูกร้อยเลยนะพี่นะใครรีบใครได้นะครับใครรีบโทรใครได้แล้วกันนะครับรายการที่18นะพี่นะรายการที่18นะครับเอา800 บาทนะพี่นะ800 บาทเหรียญไข่พ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับพี่นะ เนื้อทองแดง นะครับผมต่อมานะครับรายการที่19นะครับผมรายการที่19นะครับจะเป็นเหรียญลูกไข่พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับนี่หันข้าง นะครับเหรียญหันข้างพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้สวยคมเลยพี่ นะครับนี่สวยคมมาดูเส้นนี่ เส้นขนแมวเลยพี่ดูเส้นขนแมววิ่งเลยดูดิคมจัดนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับนี่ สภาพสวยเลยนะพี่นะปี 2500ปี 2507นะพี่นะนี่ปี 2507นะครับรุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะพี่นะ ศิษย์ทอสร้างถวายนะครับนี่ ด้านล่างก็จะมี219นะครับนี่219นะพี่นะเหรียญสวย นะครับเหรียญสวยแชมป์โลกนะครับเหรียญสวยแชมป์โลกนะพี่นะดูดิ นะครับเหรียญสวยแชมป์โลกเลยนะพี่นะสวยแชมป์โลกนะครับลองดูนะเหรียญไข่อาจารย์ฟั่นนะพี่นะเหรียญกลมไข่ในเหรียญรูปไข่อาจารย์ฟั่นนะครับสวยคมเลยพี่เหรียญนี้เอา900บาท นะครับ900บาทนะครับเหรียญเนื้อทองแดงปี07พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะพี่นะรุ่นแรกนะครับผม เอา900บาทนะพี่นะ ต่อมานะครับต่อมาเป็นเหรียญ โบสถ์ลั่นนะครับเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับนี่ หันข้างนะพี่นะเป็นเหรียญหันข้างนะครับโบสถ์ลั่นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับนี่เป็นพี่น้องกันนะพี่นะ เป็นพี่น้องกันนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะสวยๆเลย นะครับสวยๆนะพี่นะออกประมาณปี 2514นะพี่นะปี 2500ประมาณนี้นะครับผมเนื้อทองแดงนะพี่นะ เนื้อทองแดงทันตัวหลวงพ่อนะครับพี่นะทันตัวหลวงพ่อนะครับ ปีนี้ทันตัวหลวงพ่อนะพี่นะปี14นะครับนี่สวยคมเลยพี่ สวยคมเลยนะครับหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับนี่สวยๆนะครับนี่ นะครับเอา700บาทนะพี่นะเอา700บาทนะครับหลวงพ่อแดงนะพี่นะ นะครับผมต่อมานะครับเป็นเหรียญ เหรียญ อะไรนะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะอ่ะพี่นะครับนี่น่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพระ สังวรวิมล นะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะนี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับด้านหลังเป็นพัดยศนะพี่นะด้านหลังเป็นพัดยศนะครับหลวง วัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพนะครับนี่ วัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพนะครับอายุครบ89ปีขึ้น8ค่ำเดือน5 2518นะครับนี่2518นะครับด้านหลังเป็นพัดยศนะพี่นะนี่สวยคมๆเลย นะครับพี่ดูนี่สวยคมๆเลยพี่ นะครับนี่สวยคมๆเลยนะ ครับเป็นเหรียญ พัดยศหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปี18นะพี่นะนี่พัดยศนะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะพี่นะ นี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับเหรียญนี้เอา800บาทนะพี่นะ800บาทนะครับสภาพก็สวยนะพี่นะ800บาทเพราะน้องไม่ได้เช็ดไม่ได้ทำเลยเช็ดน่าจะออกอยู่นะพี่นะนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะเอา800บาทนะครับ800บาทนะครับพี่นะ ต่อมารายการที่22นะครับรายการที่22นะครับจะเป็น รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะพี่นะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ดูนี่ นะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์มือรองนะพี่นะพิมพ์ B นะพี่นะพิมพ์ B หรือพิมพ์ A นะครับลองพิจารณาดูแล้วกันนะพี่ๆนะนี่ นะครับนี่รูปหล่อนะพี่นะสำหรับรูปหล่อนะครับเอา800บาทแล้วกันนะครับพี่นะ800บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับเอา800บาทนะพี่นะต้องบอกสวยนะ สวยนะครับพี่นะนี่ นะครับนี่ลองชมดูนะพี่นะ นี่นะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะพี่นะรูปหล่อโบราณนะครับเอา800 บาทนะครับผม ต่อมานะครับต่อมาเป็นเหรียญ เหรียญเจ้าพ่อยี่กอหงนะครับนี่เหรียญเจ้าพ่อยี่กอหงนะพี่นะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลปลุกเสกนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะครับ นี่กระไหลทองนะพี่นะสวยๆเลยพี่ นะครับมีโค้ดราหูนะพี่นะจะเป็นโค้ดราหูอะนะครับเนี่ยจะเป็นโค้ดราหูนะพี่นะสองข้างเลยคมๆนี่เป็นโค้ดราหูเนี่ยคมๆเลยนะครับตอกนะพี่นะนี่เหรียญเจ้าพ่อยี่กอหงนะครับกระไหลทองสวยนะครับสวยเลย นะครับสวยเดิมนะครับนี่ กระไหลเดิมเลยนะพี่นะกระไหลเดิมเลยนะครับนี่เป็นเหรียญอันนี้เอา800 บาทนะครับพี่นะ800 บาทนะครับสายจีนนะพี่นะเหรียญ จีนนะครับสายจีนนะพี่นะต่อมารายการสุดท้ายนะครับ รายการที่24นะครับรายการที่24นะพี่นะจะเป็นเหรียญเสมานะครับเหรียญเสมา ที่ระลึกท่านพระครูวิบูลย์ธรรมสาร เพชรวัดอัมพาวันนะครับนี่ นะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะครับพี่นะนี่เกาะพะงันนะพี่นะสวยจัดนะพี่นี่ สวยจัดนะครับนี่สวยจัดนะครับสวยจัดชัดเจน นะครับผมวันนี้ก็มีนำมาแบ่งปันกับพี่ๆนะครับทั้งหมด24รายการนะครับก็ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ0845924197นะครับหรือจะโทรเบอร์นะครับ0845924197นะครับทุกรายการขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะอยากชมมุมใดนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับทั้งหมด24รายการนะพี่นะทั้งหมด24รายการนะครับวันนี้น้องแบ่งปันนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้น้องบอกราคาไปแล้วนะครับเดี๋ยว สำหรับพระสมเด็จใน EP หน้าเดี๋ยวน้องจะบอกราคาให้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็ฝากไปอีกหนึ่งช่องทางติดต่อนะครับพี่นะให้พี่ๆได้เลือกชมกันนะพี่นะพระเครื่องนะครับนี่ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ